สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาทำราดหน้าทานเองค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็นำกระเทียมที่โขลกนะคะ ไปผัดให้หอมค่ะ จะเป็นราดหน้าหมูนะคะ มีกุ้งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีผักรวม ผักนี่คือเน้นที่ชอบ นำมาทำนะคะ จากนั้นนะคะใส่กุ้งนะคะลงไปผัดค่ะให้สุกเลย เมื่อกุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็นำหมูลงไปผัดต่อเลยค่ะ จะบอกว่าหมูนี่คือสูตรนี้สูตรที่แม่หมักนะคะ คือหมูนุ่มอร่อยมากค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปหมักนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสลงไป อืม จะบอกว่าสูตรนี้นุ่มมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ผักรวมของเราลงไปนะคะ ก็จะมีดอกกระหล่ำนะคะ มีถั่วลันเตา มีเห็ดเข็มทองนะคะ มีคะน้านะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมค่ะ ต่อด้วยปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ปรุงรสนี่คือตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นผัดนะคะ ให้สุกค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำนะคะ ต่อด้วยเทแป้งมันลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นความเหนียวให้กับน้ำราดหน้าของเรานะคะ วันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่นะคะ นี่เลย จะบอกทุกคนว่าแม่ลืมใส่ไข่ไก่นะคะ พอดีถ่ายคลิปแล้วลืมใส่ไข่ไก่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ไข่ไก่กันอีกสองฟองค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ ความนัวให้กับน้ำราดหน้าของเรานะคะ นี่เลย ทำกินเองไม่เป็นไรค่ะ ลืมใส่ก็ใส่ใหม่ได้ค่ะ จากนั้นตีไข่ให้เข้ากันกับเนื้อน้ำราดหน้านะคะ นี่ค่ะ ราดหน้าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คือ อื้อหือ หม้อนี่คือใหญ่ๆไปเลยนะคะ สะใจดีค่ะ ทำกินเองคือเราสามารถใส่ทุกอย่างที่เราชอบลงไปได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปของแม่นะคะ สวัสดีค่ะ